สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำไข่ตุ๋นทะเลกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บกันครับ เริ่มจากเราเตรียมกุ้งขาวแปซิฟิกไซส์ใหญ่ของเรานะครับ เอามาตัดหัวแกะเปลือก แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกครับ วันนี้เราใช้สัก 6 ตัวก็พอครับ จากนั้นเรานำปลาหมึกบั้งของเราครับ ล้างด้วยแป้งมัน 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา น้ำสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ขยำขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนำไปล้างน้ำสัก 2-3 รอบครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ต่อไปเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับ วิธีการเตรียมก็ง่ายมากเลยครับ หลังจากที่เราล้างจนสะอาดแล้วนะครับนำฝาหอย 2 ฝา มาแซะแบบนี้ครับ แซะบริเวณเอ็นของหอยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้หอยที่เป็นตัวแบบนี้เลยครับ ได้ทั้งตัวได้ทั้งเอ็น กินพร้อมกันจะฟินมากเลยครับเพื่อนๆ อ่ะลองอีกทีนะครับ เนี่ยครับแซะบริเวณเอ็นของหอยครับ แซะเข้าไปแบบนี้ครับ เมื่อหลุดออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับ เรามาเตรียมน้ำสำหรับต้มกันนะครับ ใส่เกลือ 1 ช้อนชา ผักชี แล้วตะไคร้ครับ นำมาต้มให้เดือดนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่ปลาหมึกของเราลงไปก่อนเลยครับ คนๆสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นตามด้วยหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ครับ แล้วก็กุ้งขาวแปซิฟิกของเราครับ คนไปสักพักนึงนะครับ ต้มให้สุกประมาณสัก 70% ก็เพียงพอครับ จากนั้นนำขึ้นพักไว้ก่อนครับ เรามาเตรียมในตัวของไข่กันนะครับ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่ 4 ฟองครับ เหยาะพริกไทยลงไปนิดหน่อย ใช้ซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนชาครับ จากนั้นตีผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนำมากรองครับ เราจะกรองเอาเยื่อไข่บางส่วนออกไปนะครับ จะทำให้ไข่ตุ๋นของเรานุ่มเด้งขึ้นมากเลยครับ เมื่อเพื่อนๆกรองเสร็จแล้วเพื่อนๆดูปริมาณไข่นะครับ วันนี้ไข่ของเราอยู่ขีดที่ 2 ใช่ไหมครับ เราก็จะตวงน้ำขีดที่ 2 เหมือนกันครับ แต่ว่าเราจะใส่น้ำมา 2 รอบ เพื่อนๆจำแบบนี้ก็ได้นะครับ ไข่ 1 ส่วน น้ำเปล่า 2 ส่วนครับ จากนั้นนำทั้งสองอย่างมาเทรวมกันครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกสักรอบนึงครับ เทใส่ภาชนะที่เราต้องการจะนำไปนึ่งนะครับ นำฟอยล์มาปิดปากชามไว้ครับ เพื่อกันน้ำไม่ให้ไหลลงไปในไข่ของเรานะครับ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดเลยครับ แล้วนำไข่ของเราลงนึ่งครับ ปิดฝานึ่งต่อ 10 นาทีนะครับ ระหว่างที่เรารอไข่เซ็ตตัว เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ ใช้กระเทียมไทยประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ พริกจินดาแดง 1 ฝ่ามือ รากผักชีสักนิดหน่อยครับ เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะครับ นำน้ำตาลทรายมาละลายเป็นน้ำเชื่อมนะครับ โดยใช้น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน 2 ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะได้น้ำเชื่อมนะครับ เทน้ำเชื่อมลงไปให้หมดถ้วยเลยครับ จากนั้นเรามาเตรียมมะนาวกันครับ วันนี้ผมใช้มะนาวแป้นลูกใหญ่นะครับ จะได้น้ำเยอะมากเลย นำมะนาวมาคลึงคลึงคลึงแบบนี้ซะหน่อยนะครับ เพื่อให้เปลือกมะนาวนิ่มลงครับ เวลาเราบีบคั้นจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆลองชิมมะนาวดูก่อนนะครับ เพราะบางทีมะนาวแต่ละลูกรสชาติไม่เหมือนกันครับ อย่างลูกนี้ครับ น้ำเยอะ ความเปรี้ยวไม่โดดครับ ใส่มะนาวลงไป 4 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วจากนั้นทำการปั่นได้เลยครับ ปั่นจนได้เนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ ผมจะเป็นคนที่มีนิสัยชอบเก็บขวดแยม ขวดน้ำพริกเผาเก่าไว้อะครับ เวลาผมกินหมดแล้วเนี่ย ผมจะไปล้างให้สะอาดและเก็บเอาไว้ และวันหนึ่งก็ได้ใช้ครับ เมื่อเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้ปริมาณเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถตักเก็บเอาไว้ในขวดเปล่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แช่เก็บไว้กินได้หลายครั้งเลยนะครับ และน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยบอกตรงๆว่ากินได้กับเกือบทุกเมนูอาหารเลยนะครับ จากนั้นเรามาดูไข่ของเรากันครับ โอ้ เนียนนุ่มเด้งมากเลยนะครับ เรามาเริ่มจัดหน้าไข่กันครับ เมื่อเราจัดหน้าไข่เสร็จแล้ว เรานำฟอยล์ตอนแรกครับที่เราเปิดออกมาปิดซ้ำอีกทีครับ ขั้นตอนนี้เราต้องการเอาน้ำซุปจากอาหารทะเลให้ไหลซึมออกมาทั่วหน้าไข่ เมื่อเพื่อนๆปิดสนิทแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนำขึ้นนึ่ง ในหม้อนึ่งโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเปิดแก๊สแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆปิดฝานึ่งไว้แบบนั้นนะครับ ประมาณ 3 นาที ระหว่างที่เรารออบนะครับ เรามาทำหอมเจียวกันครับ เริ่มจากซอยหอมให้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เมื่อซอยหอมเสร็จแล้วเรายีหอมของเราสักเล็กน้อยครับ แล้วนำแป้งชุบทอดสำเร็จรูป 1 ช้อนชาโรยให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันดีครับ เราเปิดน้ำมันร้อนจัดเลยนะครับ แล้วหรี่ที่ไฟกลาง แล้วนำหอมของเราลงเจียวได้เลยครับ ระหว่างที่เจียวให้เราคนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้หอมของเราสุกเหลืองสม่ำเสมอกันครับ คนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่อย่าหยุดมือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหอมของเราจะไหม้ครับ ความเหลืองจะไม่สม่ำเสมอกัน เมื่อเพื่อนๆทอดไปสักพักหนึ่งครับ ความเหลืองจะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเริ่มหรี่ไฟเบาครับ แล้วก็เริ่มปิดแก๊สได้เลยครับ เพราะว่าความร้อนยังอยู่ในตัวของหอมเจียวครับ เมื่อเราตักขึ้นแล้วหอมเจียวเราก็จะเกรียมขึ้นอีกนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเกรียมเกินไปละ เราผมเอาขึ้นเลยดีกว่า น้ำมันที่เหลือจากการเจียวหอมเพื่อนๆเก็บให้ดีเลยนะครับ เพราะน้ำมันอันนี้จะหอมมากเลย เพื่อนๆสามารถไปผัดผักหรือว่าไปผัดข้าว อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ กลับไปดูไข่ของเรากันครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นน้ำซุปที่ซึมออกมาทั่วหน้าไข่ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะได้กลิ่นและรสชาติของอาหารทะเลเต็มๆปากเต็มคำเลยครับ ให้เพื่อนๆโรยหอมเจียว ผักชี แล้วเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บของเราได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าครับ บ๊ายบายครับหิวไม่หยุด